โรนัลโด้อยากเล่นต่อไปจนถึงยูโร สองพันยี่สิบสี่ คริสเตียโน่ โรนัลโด้ กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวว่า เขาตั้งเป้าที่จะเล่นต่อไปจนถึงฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ โดยยังไม่มีแผนที่จะแขวนสตั๊ดในตอนนี้ จากรายงานข่าว โรนัลโด้กล่าวหลังจากคว้าถ้วยรางวัลจากรางวัลควินนาเดอโอรู ของสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสที่เมืองลิสบอน สำหรับการเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของทีมชาติตลอดกาล เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยโรนัลโด้กล่าวว่า การเดินทางของผมยังไม่จบ คุณอาจจะต้องทนกับผมต่อไปอีกสักพัก ผมยังต้องการเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลโลกและยูโร ผมรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะเล่นต่อไป สำหรับผลงานของโรนัลโด้ทำไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นัดของการลงสนามในนามทีมชาติโปรตุเกส